สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รีวิว Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว S.H.Figuarts Kamen Rider Build ร่าง Cross Build Form นะครับผมซึ่งเป็นสินค้า limited ที่ต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะครับผมวางจำหน่ายเมื่อเดือน 12 ปี 2020 ในราคา 7,700 เยนนะครับผมในส่วนของตัวกล่อง figure นี้นะครับผมด้านข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นฉาก action 3 ตัวนะครับ สำหรับตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไปนั้นสามารถเลือกดูได้ที่ playlist เลยนะครับ รวมถึงรูปภาพนิ่งต่างๆ ดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ภายในกล่องนะครับจะให้คู่มือมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว figure นะครับผม Kamen Rider Build ร่าง Cross Build Form นะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกในภาค The Movie Be The One นะครับ โดยจะเป็นรวมการรวมร่างของตัว Build กับ Cross นะครับผม โดยตรงส่วนของเกราะตรงส่วนนี้จะเป็นร่าง Rabbit Rabbit Form นะครับ กับช่วงขาตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นร่าง Rabbit Rabbit นะครับผม ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร่างของ Dragon นะครับ ที่ Kamen Rider Cross ได้แปลงร่างนะครับผม นี่นะครับ ส่วนของรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ วัสดุตรงส่วนนี้จะมีความนุ่มกว่าตัว Kamen Rider Evo Black Hole Form นะครับผม นี่นะครับแล้วด้านไหนจะเป็นสีทอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสีเงินนะครับ ส่วนของลวดลายต่างๆ ก็จะทำออกมาได้ตัดกันอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ ส่วนหัวตรงส่วนนี้จะสามารถหมุนได้ครับผม แล้วก้มได้ แล้วก็เงยนะครับ แล้วก็โยกไปอย่างนี้ได้หมดนะครับผม ส่วนของเกราะตรงส่วนนี้นะครับ สามารถโยกขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนหัวไหล่กับลำตัวตรงส่วนนี้สามารถดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็สามารถโยกอย่างนี้ได้ก่อนนะครับผม แล้วก็สามารถยกแขนขึ้นได้ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นบอลจอย แล้วก็ดันมาทางด้านข้างได้นะครับ ส่วนของเกราะหัวไหล่เนี่ยสามารถดึงลงมาได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้หมุนได้ด้วย ข้อศอกนะครับ ส่วนของมือสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็สามารถขยับขึ้นลงตามรอยประกบของตรงจอยตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งตรงช่วงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ กับลำตัวสามารถดึงออกมาได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนของเกราะหัวไหล่ก็สามารถโยกลงมาได้แบบนี้นะครับ กางไปด้านข้างได้ แล้วก็โยกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดันหมุนได้นะครับ ตรงนี้จะหมุนได้เหมือนกันต้นแขนนะครับ ข้อศอกครับผม ส่วนของมือนะครับ แล้วก็สามารถขยับขึ้นลงได้ด้วยนะครับผมตามรอยประกบของข้อต่อตรงส่วนมือตรงส่วนนี้นะครับ ในมุมก้มครับผมจะก้มได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เงยนะครับ เอียงไปด้านข้างได้ แล้วก็ยังสามารถหมุนได้ด้วยนะครับ ตรงส่วนของเข็มขัดนี่จะเป็นชิ้นส่วนแยกออกมาอย่างนี้นะครับ สวมลงไปเฉยๆ ตรงแกนตรงส่วนนี้จะสามารถหมุนได้นะครับ นี่ ต้นขานะครับ ยกได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปทางด้านหลัง ด้านข้าง นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถหมุนได้ด้วย ตรงหน้าขาตรงส่วนนี้ ตรงเข่านะครับ จะงอได้ขนาดนี้เลยนะครับ ส่วนของรองเท้านะครับ จะหมุนได้ แล้วก็ดันขึ้นได้ กดลงได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ดันเข้าด้านใน ส่วนของปลายรองเท้าสามารถดันขึ้นได้ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนของมือที่ให้มานะครับ ส่วนที่เป็นของ Cross จะมีมือให้มาเพิ่มอีกหนึ่งข้างนะครับ ส่วนของ Build นะครับผม ก็จะเป็นมือคู่เดียวกันกับฝั่งเมื่อกี้นี้นะครับ ก็มือแบบนิ้วชี้อย่างนี้นะครับ มืออันนี้จะใช้สำหรับมือกำตรงเข็มขัดนะครับผม โดยสรุปสำหรับตัวนี้นะครับผม จุดที่จะต้องระวังมากที่สุดก็คงเป็นช่วงตรงส่วนของใบหน้าตรงส่วนนี้นะครับ ที่จะมีความแหลมแล้วก็บางนะครับผม เวลาหล่นอาจจะทำหักได้ง่ายๆเลยนะครับ อีกทั้งตรงส่วนเกราะตรงส่วนนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นของ Cross Dragon นะครับผม เวลาเรากดเราจะต้องระวังตรงเดือยที่แหลมๆตรงส่วนนี้ด้วย แล้วก็การลงสีสำหรับตัวนี้จะเป็นโทนสีเมทัลลิกนะครับ ไม่ว่าจะสีแดง สีทอง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเงินนะครับผม เราจะต้องเลี่ยงในเรื่องของแสงนะครับผม รวมถึงอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปอาจจะทำให้สีซีดได้ไวนะครับผม ส่วนของผ้าคลุมตรงส่วนนี้ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ ตั้งโชว์ไว้มากกว่าเก็บนอนกล่องนะครับผมเพราะว่ามีความที่เหนียวในระดับหนึ่งนะครับผมแค่เปิดกล่องออกมาก็ดูเหนียวๆแล้วนะครับ ในเรื่องของดีไซน์รายละเอียดต่างๆถือว่าทำออกมาได้สวยงามนะครับผมรวมถึงตรงส่วนที่เป็นเข็มขัดตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ จะมีการใส่รายละเอียด button เข้ามาด้วยนะครับผม นี่นะครับ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรระวังนะครับผม ในเรื่องของมือที่ให้เปลี่ยนมาอาจจะค่อนข้างไปทางน้อยนะครับแต่เอาจริงๆผมว่าตัวนี้เนี่ยแค่ดีไซน์มันก็สวยมากแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับใครที่ชอบสไตล์การรีวิวแบบผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ